โอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดีป่าลุง โดย สบายดีสุขุสุขคน
ถามลุงอัน
พบปอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
ถามพอน้องเขาปุ้น ที่ว่าเคยเห็นกันหนนะ ก็ย่างขึ้นเมื่อว่า
ลงมายืนอยู่ข้างหน้าแต่เด็กพี่น้อง มันเกินอะไร
แต่กี้นั้น
โดยโดย
น้องหน้ามา อุ้มไปโลดว่ะ
สบายดีพี่น้อง แต่แม่ดำหน้าผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ ดุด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 หาสิพาไก่ทองไปเป่า พ้นสิบ่ห้ำหัวบ่
คนสิห้ามอยู่
พ้นสิห้ำหัวอยู่ลูก
แกเนาะ คนสิห้ามอยู่บ่
มึงเนี่ยผู้เอาเจาะลงมาบังกล่องแม่นะ
สบายดีพี่น้อง โอ้ยดำหน้าอีกรอบสองพี่น้องเอ้ย
รอบนี้คือสิแล้ว
ท่านบ่แล้วรอบน่ะก็คือสิยาเลยเลยแหละ
เออเห็นกระเจ็บป่าเห็นกระมาตี ไม่ใช่ผู้ดำเฮ้ยบ่แล้วยากะของแม่บ่ได้ดำ
ถ้าแกน้อยตาหิวเข่าข้อยาวคือดอกเจ้านี่
เห็นบ่เมื่อวานเจ้าขายข้าวเคี้ยวให้ป้าเอื้อยบ่มันว่ากูสงสารสู ป้าเอื้อยว่าโลกามันหาบาทก็สิขายข้าวเคี้ยวและให้ค่ามัดกะมึงว่ะ มึงสิขายให้ไผขายให้มึงนั่นแหละ ไอ้ควงมันก็ว่า โอ้ยละเอ้ย
ไหลแบบปะเอื้อยดูนะใช่แบบปะเอื้อยนะ
ใช้แบบปะเอื้อยเด้ ใช้อีพอเด้ มันสิลงให้หน้า
นะใช่แบบปะเอื้อยผู้แบบปะเอื้อยมาเลยผู้
เขาเคี้ยวพี่น้องเอ้ยเขาเคี้ยวเต็มถุง เฮายังมีหมูดำอยู่ได้พี่น้องเอ้ยขนาดนะ
โอ
ช่องพ่อ้เมียก็จะโม
ยังชองยังชามเจ้าทั้งเฮาผู้ สิบ่มีหมูดำสิไปใส่
อันเมื่อวานนี้เราก็ได้ให้นึงเบิดมือ ไพ่ถึงจังหวัดสาม
ฮะน่ะลุงเพียงมึงฮะน่ะ
โว้ย ตะกะแล้ว ไทยพอแห้งเมื่อคืน
หัวไทยก็ยังว่ามีหมูฮะเด้
จะดำนะได้พี่น้องเลยผู้ตั้งแต่เจผู้สอดเจพี่
เอาก็ยังว่ามีฉี่แจกับสีดำมันเบิดฉี่แจ
นี่แหละดำนาผู้เดียว
ให้มันเลืออยู่ขึงกลาง เมื่อ
มาเอามันนี่
เมื่อ เฮ้ย
มาเอามัน
เฮ้ย เอากันเนาะมือเกลือ
มันโพด
ไปกันเนาะมือเกลือ
สิมาตีปากแม่
เอาขี่บ่าฮะว่าปูแมนหัวเฉียวได้หัวกระโตก อยากได้หยังอันนี้นี่นะ ไม่ใช่
สบายดีพี่น้อง แน่แน่
อยากได้หยังอันนี้นี่นะ
เอาแม่จ้องนี่
เอาแม่
ฮะ ห่วย เอา เจ้าสิขึ้นไปยังเดียวนี่ เบย ขึ้นละไปบ่เดียวนี่
ขึ้นแล้วก็พากันเอางัวออกน้ำเดินนะ แล้วก็พากันไปโลกตัวหน้าอย่างฝนตก แต่มันตกกลางเว้นก็มีได้มันขึ้นแห้งนะ ไม่ได้แล้ว ว่ามาจะว่าแดดออกมาอีกคือว่านี่ก็บ่จัก
เมื่อวานมันคือมันก็ยังแดด
แม่น้องอ้ายกับสามขาวบนมือว่านมันแดดมันขึ้น
เขาอ้ายนะมันเหลืองแล้วมันเริ่มจืดพุยเลย มันแดดเลย อันแม่น้องเทียนว่าคันเอาพุยมาหว่านอีกนี่สิขึ้นอีกอยู่เนาะเฮ้ยว่าซั่น ห่วยขึ้นหันแล้วว่ะ วันนี้วันพระใหญ่ วันนี้วันศีลดับพี่น้อง เฮาสิพา ไก่ทองไก่น้อยไปเป่าเนาะพาน้องไก่น้อยไปเป่าเพราะมันเป็นวันศีลใหญ่วันศีลดับ <coughs> ไปเฒ่าแม่ดำนาถะ คนเดียว ขึ้นมาเลย หมวกกระถือจ้องกระถือหากบ่ใส่พี่น้องเอ้ย เอาลงไปเจียบใส่ขี้ดิน <coughs> ความแสงความดื้อ คันย่างเป็นนี่แฮงสิบ่ให้เว้า ความดื้อความแสง เด้ หน้าอ้ายตัวเฮาลงมาดำมื้อนะพี่น้อง มันก็เริ่มเขียวเลย เมื่อวานนี้ลกกล้ากับเบาไข่ได้ 100 กว่ามัด กับสาวเอื้อย ได้ 100 ปลาย กล้ากับลกเป็นกอเป็นดอนพี่น้อง สาเหตุที่ลกเป็นกอเป็นดอนพี่น้องเอ้ย มันถี่แฮงเนาะ มันถี่แฮงแล้วเฮากะเลือกเอาหม่องมันกีบ พอเฮาคิดว่าจั่งใดมันกะเหลือ ว่าซั่นแหล้ว เฒ่าแม่ว่ากะบ่เหลือ แต่ว่าเฮาว่ามันเหลือ วันนี้วันพระใหญ่ ผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปน้องแคทแหน่เด้อเนาะ กดรับชมเนาะ ที่สำคัญก็ได้ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง